นะครับ
ให้พี่น้องหน่อย มาให้แม่ ลุกเลยลุกเลย ว่าผู้เดียววะ อันนี้อาจารย์ก่อนขึ้นมา
มามามายืนร่วมกันหน่อยนะครับ
ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
เลื่อนโพเดียมออกก็ได้เลื่อนเลื่อนโพเดียมออกก็ได้ครับ
ใครลุกมามอบเลยถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้
มา ถูกรางวัลที่หนึ่ง เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งมา ข้าวตาหวาน นอนดึก
ความเสียสละความอดทนความมุ่งมั่นของท่านก็ ทำให้เรายิ้ม นะครับในวันนี้เรา เป็นครูและบุคลากรศึกษาก็จะพยายามทำหน้าที่ดูแลบุตรหลาน ดังที่ท่านให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ บางท่านก็จะออกมาท้ายนี่กันได้ท้ายแล้วก็เสาไม้ได้บาทเนี่ย เป็นใหญ่ คนที่มีกล้องจะไม่มีรูปนะครับส่วนมากนะครับ คนที่มีรูปไม่มีกล้องนะครับ ท้ายแล้วเล่งเอาน้ำมูพร้อมนี้ขนาดก็เป็นกล้องเจ้าของ ขอบคุณครับ